เราก็มาทดสอบกับสเปคคอมที่เล่นได้ทุกเกมกันเลยนะครับเครื่องนี้ใส่การ์ดจอสุดแรงเลยครับ RTX 3070 บอกว่าปรับ Full HD ปรับสุดได้แทบจะทุกเกมบนโลกเลยนะครับเล่นลื่นหัวแตก frame rate น่าจะ100 เฟรมบวกเลยนะครับส่วนการทดสอบวันนี้นะครับผมมาทดสอบกับความละเอียดหน้าจอที่ 2K เลยนะครับความละเอียดสูงภาพจะชัดเจนกว่า Full HD นะครับนี่ frame rate ของ FiveM นะครับประมาณ 170-180 เฟรมคนโล่งๆนะครับแต่ถ้าคนเยอะๆก็อาจจะเหลือประมาณ100 ต้นๆนะครับหรือไม่ก็อาจจะเหลือประมาณ 70-80 เฟรมนะครับถ้าบวกกันนะ มาดู setting กันครับ setting ก็ปรับสุดทุกอย่างเลยนะครับ MSAA ก็เปิด X2 เดี๋ยวผมปรับเป็น X8 เลยแล้วกันนะครับ เพื่อความสุดนะครับที่คนโล่งๆ ไปครับ นี่ ความละเอียด 2K นะครับ นี่ พอปรับสุดแทบจะทุกอย่างนะครับเปิดรถรอยหยักอะไรพวกเนี้ย frame rate ต่ำกว่า100นะครับอันนี้คือปรับให้ดูเลยคือมันปรับได้นะครับถ้าคนแบบไม่ได้เยอะมากคนโล่งๆเนี่ยแต่ถ้าคนเยอะ ผมว่าน่าจะมีหน่วงอะถ้าปรับขนาดเนี้ยนะครับแต่ก็ปรับให้มันเหมาะสมแหละส่วนการตั้งค่าที่ผมพาปรับแบบนี้คนเขาไม่ค่อยปรับกันหรอกนะครับส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยเปิดกันนะ ไป วันนี้คนในประเทศหายไปไหนหมดเนาะ ทำงานยังไม่เลิกหรอคนในประเทศมีน้อยมากเลย มี12คนน่ะมันทำไมมันแปลกจากวันศุกร์นะเขายังไม่เลิกงานหรอ 4 โมงเย็น ไปมาลอง test คร่าวๆก่อนละกัน โอ้หมอก็ไม่มีตำรวจก็มีเฮ้ยหรือว่าเขาประท้วงอะไรกันด้วยนี่นะ คนน้อยมากเลย นี่ครับการ์ดจอทำงานเต็มที่เลยนะ 98% CPU i5 72 นะทำงาน 30-40% เหลือๆเลยครับ นี่ เล่นลื่นภาพสวย เล่นได้สบายครับ FiveM จริงๆถ้าทำ story เนี่ยเราไปปิดอันนี้ก็ได้นะครับปิด พวก MSAA SXA อะไรพวกเนี้ยนะ มันจะได้ลื่นกว่านี้ frame rate จะได้แตะหลักร้อยตลอดแต่ถ้าใครแบบสายทำคอนเทนต์สายกราฟิกสายภาพสวยๆสายแบบเสพภาพ อะไรพวกนี้นะครับก็ปรับตามที่ผมปรับให้ดูแบบเมื่อกี้ก็ได้ บอกเลยว่าภาพสวยไม่ผิดหวังแน่นอน แล้วนี่ดูดิ เล่นลื่นมากเลยอ่ะ เดี๋ยวไปแวบแถวๆหน้าโรงพยาบาลสักหน่อย อุ้ย มาดิ แวบๆมาแถวๆหน้าโรงพยาบาล ไม่กระตุกเลยอ่ะปกตินี่มันจะกึกกึกกึกแล้วนะ นี่ หน้าโรงพยาบาลก็ประมาณ80 เฟรม90 เฟรมก็เล่นลื่นไหลเลยนะครับ แทบจะไม่หน่วง ไปเอารถไปเก็บเดี๋ยวเราไป test เกมอื่นกันบ้างนะครับแต่วันนี้เราจะ test เกมหนักๆช่วงนี้เป็นช่วงที่เหมาะมากๆเลยนะครับจัดสเปคคอมที่ใส่กับการ์ดจอ 3070 นะเพราะการ์ดจอ 3070 ราคามันไม่ถึง 20,000 แล้วนะ ถือว่าคุ้มมากนะครับแต่ก่อนนี่เกือบ 30,000 อ่ะ เดี๋ยวนี้ราคา ค่อนข้างดีครับ ถ้าจะจัดแบบนี้งบไม่เกิน 40,000 ก็ได้แล้วครับ 3070 แรงๆเล่นได้ทุกเกม ไปเดี๋ยวเราไปดูเกมอื่นกันครับ